ไอ้หนู โอ้ย ไอ้หนู ฝนจะตกแล้วเว้ย เดี๋ยวปลาไปหลายที่เลยเนี่ย ลูกเองมีตัวเดียวเหรอไอ้หนูเว้ย น่ารักเชียวมา เฮ้ย มา ไม่ลุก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  อือหือ ไอ้หนู หนูเว้ย ตัวนิดเดียว อ่ะ ข้ามได้ป่ะนะ ข้ามได้เปล่า ไปอยู่ก็ไกลเลยเปล่าโอ้ย ตัวหนึ่งตัวนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น โอ้ยมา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  มาแล้วครบแล้วมา เฮ้ยดมหารป่าอะไรก็ได้จะมาให้ไม่ห่วง